นี้เป็นล้อแม็กนะคะ ที่เรานำมาจากขัดทรายแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะไปพ่นสีฝุ่นกันเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมนำล้อแม็กขึ้นไปแขวนไว้เตรียมพ่นสีกันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราแขวนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเลื่อนล้อแม็กเข้าไปในตู้ค่ะ ขั้นตอนนี้ก่อนเราจะลงด้วยสีฝุ่นนะคะ เราจะนำเป็นลมธรรมดานะคะ มาเป่าเพื่อเอาเศษฝุ่นหรือสิ่งแปลกปลอมออกก่อนค่ะ โรงงานของเราจะใช้เป็นระบบไฟฟ้าในการพ่นสีฝุ่นค่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการพ่นสีฝุ่นกันแล้วนะคะ เราจะใช้สีฝุ่นนะคะพ่นเข้าทุกซอกทุกมุมของล้อ ใช้เวลาพ่นสีอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์หลังจากเราพ่นสีฝุ่นเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำล้อแม็กเข้าไปในตู้อบนะคะ ใช้เวลาในการอบอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีค่ะ
เราจะนำล้อแม็กเข้าไปอบนะคะ อยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาค่ะ เพิ่งออกจากเตาอบใหม่ๆนะคะ ยังดำแวบขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการทำโครเมียมกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้เราจะเอาล้อเข้าเครื่องแวคคัมนะคะ เพื่อให้ออกมาเป็นล้อโครเมียมนะคะ เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์ประมาณ สิบห้า นาทีกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง หลังจากครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ นี่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้หลังจาก สิบห้า นาที ล้อเงาแวบจนแสบตาไปเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้โรงงานเป็นเงินเป็นทองเราด้วยนะคะ